ก็ มีความคิดที่จะเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ระบบแก๊สหรือไม่ ไม่มีค่ะ
ก็มีความคิดที่จะติดนะคะ
คิดว่า มันยังไม่ปลอดภัยมากพออะข่าวที่เจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ติดแก๊สเสียมากที่จะเกิดไฟลุกอย่างเงี้ยก็ยังไม่พร้อม ถึงแม้มันจะประหยัดกว่าก็เหอะ
คือติดแล้วมันประหยัดดี แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความพร้อมเงินยังไม่พอติดอะค่ะ
ก็คิดว่า ถ้าเปลี่ยนก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นครับ ก็ถ้าให้ผมเลือกคือผมก็น่าจะเปลี่ยน แล้วก็ ผมคิดว่า มันเดี๋ยวนี้มันน่าจะปลอดภัยแล้วซึ่งมันมีการใช้แก๊สการติดติดแก๊สติดมานานพอสักพักแล้วก็คิดว่าน่าจะปลอดภัย
เอ่อถ้าถ้ามีรถเก่าอยู่แล้วเอาไปเปลี่ยนก็คือคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนนะคะเพราะกลัวว่าจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาซ่อมหรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะไปไปที่ศูนย์เนี่ยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปร้านที่เราติดแก๊สเองก็อาจจะลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
ของพี่คิดว่าไม่อะค่ะเพราะว่าพี่มองระยะไกลเพราะว่าการติดแก๊สคือเหมือน คือรถรับรถในเอเชียค่ะที่ผลิตในเอเชียมันไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับระบบแก๊ส เอ็น จี วี ไงถ้าเกิดเรามีรถแล้วแล้วเราไปติดอะพี่มองว่ามันอาจจะลดต้นทุนในระยะสั้นแต่ถ้ามองใน long term อะมันค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วก็ค่า maintenance ต่างๆค่อนข้างสูงเพราะพี่เคยมีรถญาติติดแก๊สแล้วก็เหมือนเข้าศูนย์นะเสียค่าบริการมากกว่ารถปกติ
อืมมันขึ้นอยู่กับว่าเงินทุนเรามีแค่ไหนเนาะถ้าเผื่อ เงินเราสามารถพอจะซื้อรถ ยี่ห้อดีๆแบรนด์ยุโรปได้อย่างเงี้ยก็คงไม่คิดที่จะไปเปลี่ยนติดแก๊สอะไรอย่างงี้เพราะว่าถ้าเผื่อมีเงินเยอะขนาดนั้นก็ก็คงมีเงินเติมน้ำมันอยู่แล้ว
ก็สำหรับผมนะครับผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนมาใช้ระบบแก๊สนะครับ เนื่องจากว่า ตัวผมเองเนี่ยก็คือจากบ้านกับที่ทำงานเนี่ยมีระยะทางค่อนข้างไกลซึ่งการที่จะเติมน้ำมันทุกสัปดาห์เนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่ากับการใช้งานได้ และเดี๋ยวนี้เนี่ยนวัตกรรมในการพัฒนาระบบแก๊สเนี่ยก็เพิ่มความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้งานมากขึ้นข่าวที่มีเกิดการแก๊สระเบิดเนี่ยก็ลดน้อยลง
ถ้าคนที่ใช้รถประเภทอ่าเบนเติมพวกเบนซินอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้คือน้ำมันก็แพงมากก็อาจจะต้องติดแต่ก็ต้องวิเคราะห์ดูว่าจะเลือก เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี เพราะ อ่าโดย แอล พี จี ก็รัฐบาลก็อาจจะขึ้นราคาหรือไม่ก็อาจจะที่เราเห็นข่าวกันก็มีพวกระเบิดอะไรพวกนี้ก็ต้องดูให้ดีต้องดูร้านให้ดี ศึกษาให้ดี
ครับผมแล้วมีร้านในใจไหมครับ
อ๋อก็ที่ดูๆไว้ก็น่าจะเป็น ที่ดังๆเลยก็คือพวก Energy Reform อ๋อ ที่อ่าคิดว่าร้านนี้น่าจะมี มาตรฐานในการติดตั้งที่ดี